สวัสดีครับน้องรักของครูบาที่เตรียมสอบสอนกันอยู่ทุกคนนะครับ เป็นความตั้งใจของครูบานะครับที่จะช่วยติวน้องๆนะครับเอาข้อสอบจริงมาเจาะให้น้องๆเพราะว่าครูบารู้สึกว่ามันไม่แฟร์เลยที่น้องๆจำนวนมากที่ตั้งใจเรียนตั้งใจอ่านหนังสือ แต่ว่าสอบไม่ติดนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าข้อสอบมันออกยังไงไอ้จุดที่เราอ่านจุดที่เราท่องข้อสอบมันไม่ออก แต่จุดที่ข้อสอบออกเราไม่เคยรู้มาก่อนนะครับอย่างที่ครูบาอธิบายไปวันก่อนหลายคนไม่เคยทราบมาก่อนนะครับว่าเวลาที่เกิดการเสียเลือดเนี่ยหลอดเลือดจะต้องหดตัวนะครับข้อนี้หลายคนก็เลยตอบผิด หลายคนไม่ทราบมาก่อนนะครับว่าระบบประสาทซิมพาเทติกนะครับทำให้เกิดการ vasoconstriction หรือว่าการหดตัวของหลอดเลือดนะครับขณะเดียวกันระบบประสาทซิมพาเทติกนะครับกระตุ้นทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นและทำให้ heart rate เพิ่มขึ้นทำให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะได้มากขึ้นดังนั้น เวลาที่เสียเลือดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือร่างกายเราจะกระตุ้นระบบประสาทซิมพาเทติกนะครับทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นทำให้หลอดเลือดหดตัวลง อย่างนี้เป็นต้นนะครับงั้นอันนี้มันเป็นความรู้เฉพาะ ซึ่งคนที่เคยได้ติวจะมีโอกาสสอบติดสูงมากแล้วครูบาสรู้สึกว่ามันคุ้มที่ได้ติวน้องๆเพราะว่าเวลาน้องสอบติดสอนโดยเฉพาะถ้าสอบติดตั้งแต่ม.3 นะครับน้องจะได้เรียนเนื้อหาชีวะเนี่ย24 บท แล้วน้องจะได้เรียนเนื้อหาระดับมหาวิทยาลัยได้ทำแลบได้ไปเจอกับเพื่อนๆที่ชอบชีวะด้วยกัน เวลาเข้าไปถึงรอบลึกๆนะครับน้องเอาโปรไฟล์เนี่ยไปยื่นเข้าแพทย์ได้เป็น port เดี๋ยวนี้เขาจะมีการสอบเข้ามหาวิทยาลัยยื่นรอบ port แล้วน้องๆพี่บาสจำนวนมากที่ติดสอนรอบลึกๆเนี่ยก็สอบติดเข้าแพทย์ได้ตั้งแต่รอบ port ครูบาสอยากให้ทุกคนมี moment แบบนี้ ฉะนั้นเรามาเตรียมตัวด้วยกันนะครับศุกร์เสาร์ที่ผ่านมาพี่ครูบาสไม่ได้มาไลฟ์นะครับเพราะว่าครูบาสสอนสดนะครับแล้วก็เลิก3 ทุ่มนู่นนะครับกว่าจะเลิกเนี่ยกว่าจะได้กลับมาถึงบ้านใน5 ทุ่มแล้วกลัวน้องๆหลับกันแล้วนะใครมาแล้วขออนุญาตเรียกชื่อปันปันคิดถึงมากนะครับทุกวันนี้นะเจอน้องพัดเจอน้องแฮปปี้เจอน้องปามี่เจอน้องๆเจอน้องแคปซูลนะครับเจอน้องสาธิตจุฬาแล้วพี่บาสก็อดคิดถึงปันปันไม่ได้เลยไว้วันไหนแวะมาเยี่ยมครูบาด้วยนะครับน้องๆคนไหนที่อยู่แถวแถว MBK นะครับอยู่แถวสยาม แล้วเดินผ่านมาชั้น 6 เนี่ยแวะมาเยี่ยมห้องเรียนครูบาบ้างนะครับ รู้ไหมครับว่า MBK นะครับครูบาก็ต้องยอมรับว่าครูบาก็เซอร์ไพรส์มากเพราะว่า MBK เป็น ที่ที่ตอนแรกครูบาคิดว่ามันจะต้องแบบว่าเป็นที่ช้อปปิ้งที่ดีมาก วันก่อนครับครูบาไปเดินช้อปปิ้งครับมันมีขายสบู่เป็นสบู่รูปอะไรครับเป็นสบู่รูปเจียวปลอมครับครูบาช็อกมากเลยครับว่าเราไม่เคยเดินแบบเดินโรงเรียนกวดวิชาแล้วแบบเดินเดินช้อปปิ้งไปแล้วมีขายเจียวปลอมอ่ะเป็นสบู่นะครับไม่รู้ว่าซื้อไปทำอะไรซื้อไปทิ่มตูดตัวเองเลยครูบาเห็นเขาก็รู้สึกว่าอะไรวะเนี่ยมันมีขายอะไรอย่างเงี้ยได้ไง ทนไม่ไหวครับก็เลยซื้อมาเลยมึงกล้าขายกูบ่กล้าซื้อนะครับเอาล่ะขอเรียกชื่อหน่อยนะครับปันปันสวัสดีครับบอสสวัสดีครับโอปอสวัสดีครับ น้องอะไรอีกมาใครเข้ามาแล้วรายงานตัวหน่อยนะครับ เราจะมาแอบเรียนไม่ได้นะมาแล้วต้องรายงานตัวให้ครูบาอาจารย์รู้นะคะน้องเกรซสวัสดีครับน้องไหมสวัสดีครับน้องปลาธัญญา love you นะครับเจอธัญญาบ่อยมากดีใจจริงๆเลยนะครับสวัสดีครับพอดีสวัสดีลูกเวียสวัสดีครับนี่น้องชายพี่บาสนะครับน้องสวนกุหลาบพี่บาสน้องพราวน้องบอสน้องนัททิวนี่น้องรักพี่บาสอยู่เชียงใหม่นะครับสวัสดีทุกคนนะครับเอาล่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับเราจะเก่งไปด้วยกันไหนพิมพ์ในแฮชแท็กได้ไหมครับพิมพ์ในแฮชแท็กนะครับว่า POSN 66เราจะสอบติด POSN 66 by ครูบาสนี่คือทีมของเราในปีนี้นะครับที่จะสอบติดเราบอก POSN 66 by ครูบาสวีว่าคิดถึงมากๆเลยนะครับแวบมาทักครูบาสบ้างนะครับวีว่าคิดถึงหนูนะลูกน้องต้าสวัสดีครับเอาล่ะถ้าทุกคนน้องโมกสวัสดีครับโอ้โหน้องรักทั้งนั้นเลยนะครับนี่น้อง SK นะครับน้องพี่บาสนะครับเอาล่ะถ้ามากันแล้วนะครับวันนี้ครูบาสลุยนะครับข้อ21ครับเขาถามว่าข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะเอาล่ะครูบาสขอแชร์เรื่องภูมิคุ้มกันนะครับน้องครับคำว่าภูมิคุ้มกันนะครับใช้คำว่า immunity ครับ immunity เนี่ยมีอยู่2แบบครับแบบที่1ครับเป็น immunity แบบที่ไม่มีความจำเพาะเจาะจงนะครับร่างกายเรามีมาตั้งแต่กำเนิดเวลาที่สมมุติมีแบคทีเรียสักเซลล์หนึ่งมันพยายามจะบุกร่างกายพี่บัสไอ้บัสข้าจะบุกแก ข้าจะบุกแก ไปเจอผิวหนังครับผิวหนังครูบาชั้นบนครับมันมีโปรตีนชื่อเคราตินเคราตินเป็น antimicrobial protein เป็นโปรตีนที่เวลาแบคทีเรียเจอเนี่ยมันจะร้อนตาย ทรมานเหลือเกินไอ้บาสฆ่ากูแล้วเนี่ยแบคทีเรียจะนอนตายนี่คือเหตุผลที่ครูบาจะต้องอาบน้ำทุกวันครับต้องขัดสีฉวีวรรณเพราะไอ้ผิวครูบาเนี่ยเวลาออกไปนอกบ้านเนี่ยกลับมาตอนเย็นมันจะกลายเป็นซากศพเป็นฮวงซุยแบคทีเรียเต็มไปหมดเลยผิวผมขนเล็บโปรตีนที่ชื่อว่าเคราตินครับน้องพี่ไม่ครูบาได้ไหมครับโปรตีนชื่อเคราตินเป็น antibacterial protein เวลาแบคทีเรียมาโดนมันจะตาย พอตายปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องขัดขี้ไคลออกไปเห็นไหมเราก็ต้องมีการผลัดเอาเคราตินกลายเป็นขี้ไคลนั่นจะเห็นว่าเวลามันจะเข้าร่างกายครูบามันจะเจอผิวหนังเจอผม ไอ้บาสข้าจะบุกรูจมูกแก เจอขนจมูกก็ตายห่าอีกนะอ่ะทีนี้สมมติบาสเอานิ้วเข้าปาก ไอ้บาสข้าเข้าปากก็ได้แล้วข้าไม่มีข้าสามารถเข้าในร่างกายปั๊บเจอน้ำลายน้ำลายมีเอนไซม์ชื่อไลโซไซม์ก็ทำลายผนังเซลล์แบคทีเรียอีกสมมติมันเอาข้าไม่ยอมตายด้วยน้ำลายหรอกลุกเข้าไปวูบเข้าไปในหลอดลมเข้าไปในหลอดอาหารเข้าไปในกระเพาะอาหารเข้าไปกระเพาะอาหารเจอไฮโดรคลอริกเข้าไปหลอดลมเจอซีเลียไล่จับแยกจับจับจับเจอเยื่อเมือกคอยไล่ดักจับเห็นไหมกว่ามันจะเข้าถ้ามันเข้ากระเพาะอาหารไปได้เจอไฮโดรคลอริกชุ่มช่ำเห็นไหมฮะถ้าเกิดเข้าลำไส้เล็กเจอละเจอตับอ่อนโอโซเดียมไบคาร์บอเนตนั่นเป็นเบสที่คอยสะเทิน acid ต้องดูสิครับภูมิคุ้มกันร่างกายเรานะครับก่อนที่เชื้อโรคมันจะเข้าร่างกายเราได้มันมีผิวหนังผมขนเล็บเยื่อเมือกซีเลียนะครับโครงสร้างการหลั่งกรดการหลั่งเบสการหลั่งน้ำลายการหลั่งน้ำตาพวกนี้เป็นการทำลายสิ่งแปลกปลอมก่อนที่จะเข้าสู่ภายในร่างกายก่อนที่จะเข้าสู่เลือดเราได้เราเรียกว่า first line defense นะ first line defense เป็นหนึ่งในกลไกคุ้มกันเนี่ยแบบที่เกิดมาเราก็มีอยู่แล้วเราเรียกว่า innate นะครับ innate immunity ไหนทุกคนพิมพ์ให้ครูบาได้ไหมครับ innate immunity ยกตัวอย่างเช่นผมขนเล็บการหลั่งกรดไฮโดรคลอริกอย่างนี้เป็นต้นผมขนเล็บการหลั่งกรดไฮโดรคลอริกเป็นกลไกคุ้มกันที่ไม่ทำให้เชื้อโรคนะครับมันตายก่อนที่มันจะเข้าสู่ภายในเลือดเราเราเรียกรวมๆกันว่าเป็น external defense ครับ external defense นะ external defense หรือว่า barrier defense นะ barrier defense เป็นเหมือนเป็นด่านนอกนะครับ barrier defense Barrier defense เป็น first line เป็นด่านนอกสุด เช่นผิวหนังผมขนเล็บการหลั่งกรดการหลั่งเมือก ก่อนที่มันจะเข้าสู่ร่างกายเราได้ อันนี้เป็นกลไกที่เกิดมาแล้วก็มีอยู่แล้ว แต่ถ้ามันเข้าสู่ร่างกายแล้วนะครับน้องก็จะเจอ internal defense internal defense ยกตัวอย่างเช่นสมมติแบคทีเรียมันตายไปมันโดนผิวหนังผมขนเล็บ มันไปเกิดใหม่ ไอ้บ้าข้าจะบุกร่างกายแกฟรุบเข้าไปในปากเจอไลโซไซม์อดทนได้ เข้าไปในหลอดลมหลอดอาหารเจอซีเลียดักหลบหลบหลบเข้าไปในกระเพาะเจอกรดทำลายกูไม่ยอมตายหรอกไอ้บ้าเข้าลำไส้เล็กเจอเบสโซเดียมไบคาร์บอเนตก็ไม่ตายอีก สามารถดูดซึมเข้าสู่เลือดเข้าสู่เลือดปุ๊บเจอเม็ดเลือดขาวไล่กินวับ phagocytosis ก็ตายโหงอีกเห็นไหมสมมติไปเกิดใหม่มาใหม่เจอเม็ดเลือดขาวหลบหลบเม็ดเลือดขาวหลบ หลบเม็ดเลือดขาว เจอโปรตีนแล้วไม่รู้ลอยมา พอโปรตีนมาจับที่ผิวปุ๊บระเบิดตุ้มไอ้ในเลือดเรานะครับจะมีโปรตีนชื่อ complement protein complement protein เหมือนเป็นกับระเบิดอะเป็นโปรตีนที่สร้างรูที่ผนังเซลล์แบคทีเรียและทำให้เกิดการระเบิดตุ้มนะงั้น internal defense นะครับยกตัวอย่างครับเช่นเม็ดเลือดขาวที่ไล่กินเชื้อโรคเราเรียกว่า phagocyte นะเม็ดเลือดขาวที่ไล่กินเชื้อโรคเรียกว่า phagocyte ยกตัวอย่างเช่น neutrophil เช่น macrophage อย่างนี้เป็นต้นนะครับนอกจาก phagocyte ก็จะมีโปรตีนที่คอยระเบิดแบคทีเรียเราเรียก complement protein นะครับเป็นเหมือนกับระเบิดสร้างรูที่ผนังเซลล์แบคทีเรียนะ complement system มีหลายชนิดนะครับ complement system มีหลายสิบชนิด เป็นโปรตีนที่อยู่ในน้ำเลือดของเราทำหน้าที่ในการระเบิดสิ่งแปลกปลอมต่างๆนะและรวมถึงถ้าเกิดสมมุติว่า เชื้อโรคเข้ามาใหม่เจอโปรตีนจะคอยระเบิดเราหลบมันหลบกับระเบิด เจอ phagocyte กูไม่ยุ่งกับมึงเดี๋ยวมันกินกูแบบเนี้ยปรากฏไปเจอเม็ดเลือดขาวชื่อ basophil basophil เจอเฮ้ย เฮ้ยแกชื่ออะไรอ๋ออ๋อเราคือแบคทีเรียแล้วแกชื่ออะไร เราคือ basophil ฮะแกคือแบคทีเรียเหรอ พอบาสเจอแบคทีเรียบาสกรี๊ดแล้วอ้ายเชื้อโรคมาพอบาสกรี๊ดปุ๊บหลอดเลือดขยายตัวดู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 พอหลอดเลือดขยายตัวปุ๊บมันทำให้เลือดขาวอื่นเดินทางกรีธาทัพมาลุมอัดตูดเชื้อโรคมาไล่กินเชื้อโรคอาการที่หลอดเลือดขยายตัวเกิดการบวมแดงนะฮะเกิดการที่เม็ดเลือดขาวมารวมกันเยอะเขาเรียกการนี้ว่าการอักเสบเมื่อไหร่เกิดการอักเสบเชื้อโรคอะถูกเม็ดเลือดขาวไล่กินเห็นไหมครับงั้นกระบวนการอักเสบเริ่มจากถ้าเกิดในเลือดของเราเนี่ยเม็ดเลือดขาวที่หลั่งสารทำให้หลอดเลือดขยายตัวและเกิดการที่เม็ดเลือดขาวไหลมารวมกันไล่กินเชื้อโรคนะครับชื่อ basophil ขณะที่ถ้าเป็นเนื้อเยื่อนะครับเซลล์ที่ทำให้เกิดการอักเสบชื่อ mast cell การที่ basophil หรือ mast cell หลั่งสารทำให้หลอดเลือดขยายตัวและทำให้เกิดการอักเสบเราเรียกกระบวนการนี้ว่า inflammation นะครับ inflammation หรือว่าคำเต็มคือ inflammatory response แปลว่าการตอบสนองต่อการอักเสบฉะนั้นน้องพิมพ์ให้ครูบาได้ไหมครับว่าถ้าเชื้อโรคเข้ามาในร่างกายได้เข้ามาในเลือดได้จะเจอเม็ดเลือดขาวไล่ phagocytosis จะเจอ complement system นะครับ complement system ก็คือโปรตีนคอยบึ้มแบคทีเรียและเกิดการอักเสบเรียก inflammatory response งั้นคือว่าสรุปนะครับกลไกคุ้มกันนะครับที่เกิดมาเราก็มีอยู่แล้วเขาเรียก innate นะครับ innate เป็นกลไกคุ้มกันที่ไม่จำเพาะเจาะจงเราไม่รู้หรอกเชื้อโรคที่เข้ามามันสายพันธุ์ไหนมึงเข้ามากูฆ่ามึงหมดนะไอ้ innate เนี่ยเป็นกลไกคุ้มกันแบบที่เราเรียกว่า non specific นะครับไม่จำเพาะเจาะจง นะข้อดีก็คือมันตอบสนองทันทีเลยครับเชื้อโรคเข้ามาปุ๊บเชื้อโรคเข้ามาปุ๊บเม็ดเลือดขาวกินทันทีเชื้อโรคเข้ามาปุ๊บโปรตีนระเบิดแบคทีเรียมีอยู่แล้วระเบิดตุ้มมันทันทีนะครับเวลาสิ่งแปลกปลอมเข้ามาปุ๊บแป๊บเดียวเนี่ยในหลักวินาทีเนี่ยหลอดเลือดเราขยายตัวภายในหลักนาทีในหลักวินาที เกิดการบวมแดงเกิดการอักเสบ เกิดการที่เม็ดเลือดขาวมาลุมไล่อัดระเบิดถังขี้เชื้อโรคนะงั้นไม่ว่าเป็น phagocyte complement protein นะครับที่แบบระเบิดแบคทีเรียหรือว่า inflammatory response พวกนี้ตอบสนองเร็วมาก ข้อดีคือไม่ต้องรอไงข้อดีคือมันมีอยู่แล้วเกิดมาก็มีอยู่แล้วนะแต่ข้อเสียก็คือมันไม่มีความจำเพาะเจาะจงต่อเชื้อโรคถ้าเชื้อโรคเนี่ยมันแบ่งเซลล์เร็วมาก มันมีเป็นล้านเนี่ยไอ้พวกนี้ฆ่าไม่หมดนะก็ต้องไปภูมิคุ้มกันอีกแบบหนึ่งที่เราเรียกว่า adaptive immunity งั้นถ้าด่านเนี่ยสองด่านแรกนะครับด่านนี้เป็นด่านที่ 1 ด่านนี้เป็นด่านที่ 2 ถ้าผิวหนังผมขนเล็บป้องกันไม่อยู่ ถ้าเข้ามาในเลือดของเราใกล้กินไม่หมด ระเบิดแบคทีเรียไม่หมดอักเสบแล้วเชื้อโรคก็ยังกระจายไปที่อื่น แบบนี้จะไปสู่กลไกคุ้มกันอีกแบบหนึ่งที่เราเรียกว่า adaptive immunity เอาล่ะ ทุกคนที่ฟังครูบาสอยู่พิมพ์ให้ครูบาสได้ไหมครับว่า innate นะครับแปลว่าภูมิคุ้มกันที่มีมาแต่กำเนิดอ่ะทุกคนที่ฟังครูบาสอยู่นะพิมพ์คำนี้นะครับ innate นะ innate แปลว่าภูมิคุ้มกันที่มีมาแต่กำเนิด innate มี 2 แบบนะครับ คือ barrier defense หรือว่า first line first line ได้กับผิวหนังผมขนเล็บอ่ะพิมพ์คำว่า innate ครับ พิมพ์ว่า innate น้องพิมพ์นะ innate อ่ะ innate ว่ามีมาแต่กำเนิด มีมาแต่กำเนิดประกอบด้วย first line กับ second line first line คือการป้องกันภายนอก barrier defense เช่นผิวหนังผมขนเล็บนะผิวหนังผมขนเล็บการหลั่งสารต่างๆ ถ้าเข้ามาในเลือดได้จะเจอ phagocyte ไล่กิน จะเจอโปรตีนคอยบึ้มแบคทีเรียอ่ะครูบาขอเล่าเรื่อง complement ขอเล่าเรื่อง first line defense อีกสักรอบหนึ่งนะครับ ที่ตะกี้ครูบาเล่าเรื่อง first line defense เป็นลักษณะนี้นะครับแบบนี้นะครับสมมุติว่าเนี่ยพยายามเชื้อโรคจะเข้าร่างกายแกตายเจอน้ำลาย เจอน้ำตาลเนี่ยน้ำลายมีเอนไซม์ชื่อไลโซซามเห็นไหมครับที่ครูบาสบอกนะครับน้ำลายนะมีเอนไซม์ชื่อไลโซซามไลโซซามคือเอนไซม์ที่ทำลายผนังเซลล์แบคทีเรีย หรือว่า lacrimal gland คือต่อมน้ำตา secrete นะครับ secretion contain lysozyme lysozyme ก็คือเอนไซม์ที่ย่อยผนังเซลล์แบคทีเรีย แล้วก็ immunoglobulin type A เป็นเหมือนโปรตีนที่ไปจับผนังเซลล์แบคทีเรียไปจับสิ่งแปลกปลอมต่างๆนั้นน้ำลายนะครับนอกจากจะย่อยอาหารแล้วทั้งทำหน้าที่ฆ่าเชื้อโรคน้ำตาไม่ได้มีออสอกใคร น้ำตาไปฆ่าเชื้อโรคเห็นไหมฮะน้ำตาไปฆ่าเชื้อโรค lacrimal gland ว่าต่อมน้ำตาหลั่งน้ำตามาฆ่าเชื้อโรคฉะนั้นเนี่ยวันไหนที่เราแบบว่าทุกข์ทนทรมานร้องไห้ <laughs> ทำไมต้องบอกเลิกฉันด้วยสมมติน้องน้องน้องถูกผู้หญิงร้องบอกเลิกนะครับน้องนั่งร้องไห้ <laughs> ทำไมต้องทิ้งฉันด้วย แล้วเพื่อนผู้หญิงคนนั้นมาบอกว่า เธอเป็นลูกผู้ชายภาษาอะไรแค่นี้ต้องร้องไห้ด้วย เราหันไปเชิดๆบอกเขาเลยว่า ขอโทษนะ เธอเข้าใจผิดแล้ว ที่ฉันหลั่งน้ำตา ฉันไม่ได้หลั่งน้ำตาเพราะเธอเลิกกับฉันอ้าวแล้วร้องไห้ทำไม <laughs> ฉันไม่ได้หลั่งน้ำตาเพราะเธอเลิกกับฉันหรอก ฉันหลั่งน้ำตามาฆ่าเชื้อโรคเห็นไหมครับ น้ำตาเป็นหนึ่งใน first line defense ฉันหลั่งน้ำตามาฆ่าผนังเซลล์แบคทีเรียนะงั้นถ้าเกิดเข้าไปในร่างกายเราได้ปั๊บเจอ second line defense second line defense ยกตัวอย่างเช่น phagocyte phagocyte ไล่เขมือบแบคทีเรียนะครับ หรือว่าโปรตีน complement นะครับที่คอยบึ้มตุ้มนะทำให้เกิดผนังเกิดรูที่ผนังเซลล์บ้างนะ หรือว่า complement protein อาจจะทำให้เกิดเป้าหมาย คือไป tag อะไป tag แบคทีเรีย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาวมาไล่กิน นะฮะหรือการที่ mast cell กับ basophil หลั่งสารที่ทำให้เกิดการอักเสบทำให้หลอดเลือดขยายตัวนะเขาเรียกกระบวนการนี้ว่า inflammatory response หรือ inflammation เห็นไหมครับงั้นกระบวนการเหล่านี้นะครับคือกระบวนการที่ทำลายสิ่งแปลกปลอมที่มันเข้าสู่ภายในร่างกายของเราแบบไม่จำเพาะเจาะจง เราเรียกว่า innate defense mechanism หรือว่า innate immunity ทีนี้สมมุติว่าเชื้อโรคที่เข้ามามันเยอะเกินไป เราไล่ฆ่าทีละตัวไม่ไหวนะร่างกายเราก็จะเริ่มมีการมีภูมิคุ้มกันอีกแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่า adaptive immunity ครับ adaptive immunity adaptive immunity อ่ะค่อยๆฟังครูบานะครับครูบายกตัวอย่างอย่างนี้ครับ adaptive immunity ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราติดโควิด -19 สมมติโควิด -19 หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้โควิด -19 ลักษณะคล้ายมงกุฎใช่ไหมครับปึ้งคล้ายมงกุฎมีตุ่มๆแบบนี้ ถ้าโควิด -19 เข้ามาเนี่ยเม็ดเลือดขาวเรานะครับก็จะมีอาวุธอยู่หลายแบบ เม็ดเลือดขาวบางตัวเนี่ยเขามีอาวุธแบบนี้เขามีความหลากหลายสูงมาก บางตัวมีอาวุธแบบนี้ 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 บางตัวมีอาวุธแบบนี้อ่ะน้องช่วยพิมพ์บอกครูบาได้ไหมครับ ถ้าเชื้อโรคหน้าตาแบบนี้สมมติโควิด -19 เป็นแบบนี้ ร่างกายน้องมีเม็ดเลือดขาวที่หลากหลายมาก เม็ดเลือดขาวกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ adaptive immunity คือ lymphocyte ไหนพิมพ์ให้ครูบาได้ไหมครับ lymphocyte lymphocyte ที่สร้างแอนติบอดีชื่อว่า lymphocyte B cell lymphocyte ที่สร้างแอนติบอดีชื่อว่า lymphocyte B cell ทุกคนพิมพ์คำนี้ครูบานะครับ lymphocyte ที่สร้างแอนติบอดีฮีโร่แสงทองสวัสดีครับ lymphocyte ที่สร้างแอนติบอดีชื่อ lymphocyte B cell อ่ะพิมพ์ให้ครูบาได้ไหมครับ lymphocyte B cell เกี่ยวข้องโดยตรงกับ adaptive immunity สมมุติครูบาบอกว่าโควิดหน้าตางี้ lymphocyte B cell สมมติมีแบบ A มีแบบ B มีแบบ C น้องว่าถ้าโควิดเป็นแบบนี้ น้องว่า lymphocyte B cell ชนิดไหนที่ควรได้รับการคัดเลือก ชนิด A ชนิด B หรือชนิด C A กดไลค์ B กดหัวเราะ B กดหัวเราะ C กด love มา A B หรือ C ถ้าเชื้อโรคหน้าตางี้น้อง A หรือ B หรือ C ดีมากครับ ต้องเอาตัวที่มันมีอาวุธที่เหมาะจับเชื้อโรคได้จริงไหมนะถ้าเกิดเชื้อโรคเนี่ยมีชิ้นส่วนเชื้อโรคหน้าตาแบบนี้ไอชิ้นส่วนเชื้อโรคที่สามารถกระตุ้นให้สร้างแอนติบอดีได้ เราเรียกแอนติเจนนะครับถ้าแอนติเจนหน้าตาแบบนี้เนี่ยลิมโฟไซต์มันจะต้องมี antigen receptor ที่จับกันได้พอดี ฉะนั้นเราต้องเอาตัวนี้จริงไหมครับมันถึงจับกันได้พอดี ฉะนั้นเมื่อตัวนี้ได้รับการคัดเลือกนะครับเม็ดเลือดขาวที่เป็นหัวหน้าใหญ่ของกลไกคุ้มกันแบบนี้ชื่อว่า helper T cell นะ helper T cell จะได้รับการกระตุ้นจาก macrophage macrophage คือตัวกินขนาดใหญ่ที่ไปไล่กินเชื้อโรคแล้วมาฟ้อง helper T cell ท่าน helper T cell จงตื่นได้แล้ว อยากจะปลุก helper ก็ถึงเวลา interleukin มาให้เธอตื่นตัวไว้ เพียงเราเท่านั้นเองที่ต้องรวมใจ ปราบเชื้อโรคแสนจัญไรให้สาบสูญ helper T cell นะครับ หรือเราย่อว่า TH เป็นหัวหน้าใหญ่เป็นคนที่กระตุ้นภูมิคุ้มกันแบบ adaptive นะ helper T cell เขาก็จะไปหลั่งเอนไซม์ไปกระตุ้น lymphocyte B cell ตัวที่มีอาวุธที่เหมาะให้ทำการ copy กองทัพนะ helper T cell นะจะหลั่งเอนไซม์นะไปกระตุ้น B cell ตัวที่มีอาวุธที่เหมาะสม เช่นในที่นี้เนี่ยครับก็คือตัวที่มีอาวุธแบบนี้ ตัวที่มีอาวุธที่เหมาะสมจะถูก helper T cell กระตุ้นให้ทำการโคลนตัวเองเป็น 2 กองทัพนะกองทัพที่มีอาวุธแล้วเก็บอาวุธไว้เผื่อถ้าเชื้อโรคตัวเดิมเข้ามาใหม่ เราจะได้ไม่ต้องมานอนป่วย ไม่ต้องมานอนตัวร้อนนะฮะไม่ต้องมานอนแบบว่าซมหลายคืนนะเราเรียกกองทัพที่เก็บอาวุธไว้ไม่มีการปล่อยอาวุธออกไปว่า clone of memory cell ไหนทุกคนพิมพ์ตามครูบาได้ไหมครับ clone of memory cell ธัญญาพิมพ์ให้ครูบาได้ไหมลูก กองทัพที่มีอาวุธและไม่ปล่อยอาวุธเราเรียกว่า clone of เลยนะครับลูก clone of memory cell ครับกองทัพนี้เราเรียกว่า clone clone แปลว่า copy นะครับ clone of memory cell นี่แหละครับคือภูมิคุ้มกัน เวลาที่เราได้รับเชื้อโรคตัวเดิมอีก เราจะไม่ต้องป่วยนานอีกแล้ว เรามี memory cell ที่มีอาวุธที่เหมาะกับเชื้อโรคตัวนั้นแล้วสมมติเราเดินออกไปข้างนอกมีคนมาฮัตเช่ใส่แล้วปุ๊บเขามีโควิด -19 เข้ามาเราบอกไม่เป็นไรหรอก สักพักหนึ่งเนี่ยเรามีโคลนกองทัพที่มีอาวุธที่เหมาะแล้วเขาปล่อยอาวุธปุ๊บฉะนั้นเราอาจจะไออยู่ 2 วัน เราอาจจะมีอาการนิดหน่อย แล้วเราก็หายอาการจะไม่หนัก เพราะเรามี memory cell ซึ่งสามารถหลั่งอาวุธได้ทันที แต่กว่าจะโคลนกองทัพอย่างนี้ได้เนี่ยใช้เวลานะครับหลักอาทิตย์นะครับหลายวันถึงอาทิตย์กว่าจะโคลนกองทัพไม่เหมือนกับ innate นะครับ innate เนี่ย phagocyte ไล่กินได้ทันที อักเสบนี่ใช้เวลาหลักวินาทีหลักนาทีงั้นไอ้ภูมิคุ้มกันที่ตอบสนองเร็วมากคือแบบ innate แต่ adaptive เนี่ยกว่าที่เราจะไข้ขึ้นคือเวลาที่ helper T cell กระตุ้นให้มีการโคลนกองทัพเราจะไข้ขึ้น อุณหภูมิร่างกายเนี่ยจะเปลี่ยนจาก 37 เป็นประมาณแถวแถว39 นะนอกจาก clone of memory cell แล้วเราจะมีอีกโคลนหนึ่งครับที่ปล่อยอาวุธครับโคลนที่ปล่อยอาวุธไปทันทีเลยไปไล่ยิงสิ่งแปลกปลอมในเลือดในน้ำเหลืองนะครับเราเรียกว่า clone of plasma cell นะกองทัพที่ปล่อยอาวุธ อาวุธที่ปล่อยไปก็คือ immunoglobulin นะครับหรือเรียกย่อว่า antibody อันนี้คือ antibodies antibody เนี่ยมีชื่อเป็นทางการว่า Ig Ig มาจากคำว่า immunoglobulin นะครับโอเคนะเออนะเชื้อในของเหลวต้องโดน B cell รัวรัวด้วย Ig เชื้อในของเหลวต้องโดน B cell รัวรัวด้วย Ig Ig คือ immunoglobulin กองทัพที่มีการหลั่งแอนติบอดีแล้วเอาแอนติบอดีนั้นไปทำลายสิ่งแปลกปลอมในน้ำเลือดของเรา เราเรียกว่า clone of plasma cell ครับ clone of plasma cell ไหนน้องพิมพ์ให้ครูบาได้ไหมครับนะกองทัพที่ปล่อยแอนติบอดีเรียก clone of plasma cells กองทัพที่เก็บอาวุธไว้เรียก clone of memory cell ฉะนั้นจะเห็นว่าภูมิคุ้มกันแบบ adaptive นะครับเราจะมีกองทัพที่คอยคุ้มกันร่างกายเรา Memory คุ้มกันร่างกาย Third line เรียก acquire immune น้องจะเห็นนะภูมิคุ้มกันร่างกายเรามี 3 ด่านนะด่านที่ป้องกันด่านนอกเรียก barrier defense ผิวหนังผมขนเล็บนะครับผิวหนังผมขนเล็บการหลั่งน้ำลายการหลั่งน้ำตาเยื่อเมือกต่างๆ ถ้าเข้าในร่างกายเราได้แล้ว phagocyte ไล่กินนะโปรตีนไล่ระเบิดที่อยู่ในเลือดของเราไล่ระเบิดแบคทีเรียในเลือดของเรา หรือว่าการอักเสบในเลือดของเราแบบนี้อันนี้เรียก second line defense นะสองด่านแรกมีมาแต่กำเนิดเรียก innate แต่ด่าน3เนี่ยเป็น adaptive ด่าน 3 เขาเรียกว่า third line defense งั้น third line เรียกว่าเป็น adaptive immunity หรืออาจจะเรียกว่า acquire acquire ไม่ใช่คำหยาบนะน้องไม่ต้องมาเรียกว่า act กระบือนะฮะ acquire แปลว่าต้องการได้มาทีหลัง สร้างมาทีหลัง เกิดมาเรายังไม่มี เราต้อง adaptive นะต้องปรับตัวต้องสร้างขึ้นมาต้อง acquire คือได้มาทีหลังสร้างมาทีหลังนะ third line เรียก acquire immune lymphocyte B สร้าง immune ได้ ย Memory คุ้มกันร่างกาย Third line เรียก acquire immune B cell มีเป้าหมายนะครับในการทำลายเชื้อโรคในของเหลว แอนติบอดีเนี่ยมีหน้าที่ในการทำลายสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในของเหลวนะงั้นเราบอกทำลาย destroy pathogen destroy pathogen pathogen แปลว่าเชื้อโรคนะครับ destroy pathogen which in body fluid ยกตัวอย่างเช่นในเลือด แล้วก็ในน้ำเหลือง destroy pathogen within body fluid นะแต่เชื้อโรคบางอย่างมันไม่ได้อยู่ในเลือดในน้ำเหลือง เช่นโควิด -19 เนี่ยอยู่ในเซลล์ร่างกายคืออยู่ในทางเดินหายใจเรา งั้นทำไงอ่ะ TH ก็จะกระตุ้นเซลล์ชนิดหนึ่งนะฮะชื่อว่า cytotoxic T cell หรือว่า TC cytotoxic T cell หรือว่า TC cytotoxic T cell ก็จะได้รับการโคลนกองทัพแบบเนี้ยนะกองทัพที่เก็บอาวุธไว้ และกองทัพที่ไปทำลายเซลล์ที่ติดเชื้อนั้น TC นะครับคือ lymphocyte T cell ชนิดที่ทำหน้าที่ไปทำลายเซลล์ที่ติดเชื้อนะ TC มาจากคำว่า cyto นะน้องพิมพ์ตามครูบาได้ไหมครับ TC นะมาจากคำว่า cytotoxic T cell cytotoxic T cell งั้นน้องจะเห็นว่าเป้าหมายในการทำลายสิ่งแปลกปลอมของเม็ดเลือดขาวพวกลิมโฟไซต์มี 2 เป้าหมาย เป้าหมายที่ 1 ทำลายสิ่งแปลกปลอมในของเหลว อันนี้ลิมโฟไซต์ B cell เป็นคนจัดการ เชื้อในของเหลว ต้องโดน B cell รัวๆด้วย Ig B cell รัวๆด้วย Ig อันนี้ทำลายสิ่งแปลกปลอมในของเหลว เราเรียกอันนี้ว่า humoral immunity ครับ humoral immunity คำว่า humoral แปลว่าของเหลวนะ humoral แปลว่าของเหลว humoral immunity แปลว่าภูมิคุ้มกันที่มีเป้าหมายในการทำลายสิ่งแปลกปลอมในของเหลวนะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเชื้อโรคไม่ได้อยู่ในของเหลว เช่นโควิด -19 ไวรัสมันอยู่ในเซลล์ร่างกายนะเมื่ออยู่ในเซลล์ร่างกายเม็ดเลือดขาวที่มีเป้าหมายในการไปทำลายสิ่งแปลกปลอมที่มันอยู่ในเซลล์ที่ติดเชื้อ เซลล์ร่างกายที่มีไวรัสอยู่เขาเรียก infected cell เราเรียกว่า cytotoxic T cell cytotoxic นะครับ cytotoxic T cell นั้นน้องจะเห็นนะครับว่า cytotoxic T cell มีหน้าที่ในการ destroy infected cell ครับ destroy infected cell ทำลายเซลล์ที่ติดเชื้อ เห็นไหมนั้นจะเห็นว่าเชื้อโรคที่เข้ามาในร่างกายเรานะครับ และภูมิคุ้มกันทำการสร้างโคลนกองทัพมาเพื่อไปฆ่ามันเนี่ย มันมีอยู่ 2 โคลนนะครับ โคลนที่จะไปทำลายไอเซลล์ที่ติดเชื้อคือโคลนที่เรียกว่า cytotoxic T cell ถ้าเราเคยติดเชื้ออะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว เราจะมี memory cell สำหรับ TC memory TC ก็จะไปไล่ทำลายเซลล์ที่ติดเชื้อนะครับขณะเดียวกันถ้ามีเชื้อโรคมาอยู่ในเลือดเรา memory B cell ก็จะปล่อยสามารถที่จะปล่อยแอนติบอดีไปฆ่ามันได้ทันทีโดยที่เราไม่ต้องรอป่วย พอได้ไอเดียไหมครับนะงั้นจะเห็นว่า B and T B and T immunity ต้องมี TH มา TC พาให้ perforin บึม infected cell B cell clone ให้เป็นพลาสมาและ memory cell เชื้อในของเหลว ต้องโดน B cell รัวๆด้วย IG อ่ะร้องเพลงตามครูบานะ B and T B and T B ทำลายเชื้อโรคในของเหลว T ทำลายเชื้อโรคในเซลล์ที่ติดเชื้อ B Anti immunity ต้องมี TH มา TC พาให้ perforin บึม infected cell B cell clone ให้เป็น plasma และ memory cell เชื่อในของเหลวต้องโดน B cell รัวๆ the IgB cell นะครับ ปล่อย Ig หรือ antibody พอได้ไอเดียไหมครับ เอาละถ้าหนูพอได้ไอเดียนะครับ เรามาดูข้อสอบข้อนี้กัน เขาถามว่าข้อใดนะครับ เกี่ยวข้องเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันแบบ adaptive immunity ทุกคนไม่ต้องตกใจถ้าฟังไม่ทันจดไม่ทัน ทุกคนอย่าลืมแชร์ไว้นะครับ โลกทุกวันนี้นะครับ เด็กที่สำเร็จนะครับ คือเด็กที่ขยัน คือเด็กที่รับผิดชอบนะครับ เพราะว่ามันมีสื่อการสอนทั้งหลายอยู่ในอินเทอร์เน็ตทั้งหมดใน YouTube ในเพจของครูท่านต่างๆ สมมติน้องอาจจะไม่ถูกชะตากับครูบาสพูดเร็วไป ไม่ทันครูบาสก็ไปเรียนครูท่านอื่นก็ได้ อันยุคนี้นะครับ สะพานเดียวที่เชื่อมระหว่างสิ่งที่น้องยืนอยู่กับเป้าหมายที่น้องอยากไป คือวินัยครับ ถ้าน้องมีวินัยนะครับ material ในการที่นำน้องสำเร็จไปสู่เป้าหมายน้องได้มันมีเต็มไปหมดในอินเทอร์เน็ต ตราบใดที่น้องมีอินเทอร์เน็ตเปิดดูในโทรศัพท์น้องได้แบบเนี้ยยังไงก็ success ยังไงก็ success นะฉันขอให้น้องมีวินัยตั้งใจแล้วทำให้ได้นะครับอย่าไปขี้เกียจอย่าไปแพ้ตัวเองนะครูบาสขอเป็นกำลังใจให้และครูบาสขอเป็นตัวเลือกหนึ่งของน้องๆนะครับในการให้ความรู้น้องสมมติฟังครูบาสแล้วรู้สึกเร็วไปน้องอาจจะไปฟังครูท่านอื่นประกอบกันทำไงก็ได้ให้น้องรู้เรื่องในบทนั้นๆให้ได้โอเคไหมอ่ะช่วยครูบาสนะครับเขาถามว่าข้อใดถูกต้องเกี่ยวและอย่าลืมนะครับอย่าลืมแชร์ไว้แล้วไปฟังซ้ำโอเคไหมอ่ะไปด้วยกันเลยนะข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะเจาะจง อันนี้ไม่ถูกนะครับตอบสนองเป็นนาทีหรือชั่วโมงไอ้นาทีหรือชั่วโมงเนี่ยเช่นการอักเสบนะครับเช่นการอักเสบเช่น phagocyte ไปไล่กินอย่างเงี้ยอันนี้คือนาทีหรือชั่วโมงไอ้ภูมิคุ้มกันแบบ adaptive เนี่ยกว่าที่เราจะไข้ขึ้นกว่าที่เราจะไข้ขึ้นกว่าที่กระตุ้น TH active นะกว่าที่ macrophage เนี่ยไปกระตุ้น TH active กว่า TH จะไปหา B cell ตัวที่มีอาวุธที่เหมาะกว่า B cell มันจะค่อยๆแบ่งเซลล์โคลนกองทัพมาใช้เวลานะครับหลายวันถึงหลักอาทิตย์ จริงไหมเวลาที่เราไข้ขึ้นเนี่ยเรานอนกว่าเราจะหายกว่าที่เราจะมีภูมิคุ้มกันเราใช้เวลาเป็นอาทิตย์นะครับภูมิถึงขึ้นงั้นวัคซีนเนี่ยกว่าที่เราจะฉีดเข็มที่ 1 เราจะฉีดซ้ำเนี่ยใช้เวลาเป็นเดือนถูกไหมครับนั่นแสดงว่าภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะเจาะจงแบบ adaptive เนี่ยมันใช้เวลาหลักวันหลักสัปดาห์หลักเดือน มันถึงจะมีภูมิคุ้มกันที่ครบถ้วนสมบูรณ์ถูกไหมงั้นข้อนี้ไม่ถูกต้องแน่นอนนะครับไอ้ภูมิคุ้มกันแบบ adaptive เนี่ยใช้เวลานะครับเป็นหลัก days เป็นหลัก days เป็นหลัก weeks นะครับถึงจะเริ่มมีแล้วก็ถ้าให้สมบูรณ์เนี่ยคือหลายเดือนนะงั้นข้อขอไข่ไงก็ไม่ถูก ไอ้ที่ใช้เป็นนาทีเป็นชั่วโมงเนี่ยอันนี้คือ innate นะครับ innate นี่คือตอบสนองทันที ไม่เชื่อน้องเราเอามีดกรีดนิ้วตัวเองนะครับกรีดมือตัวเองฟับกรีดโชะปั๊บ แป๊บเดียวน่ะเกิดการอักเสบ ไม่กล้ากรีดตัวเองกรีดอาม่าก็ได้นะครับ น้องเอามีดกรีดปั๊บน้องเอาน้ำที่มันลดขยะทิ้งอยู่เอามาแปะตรงบริเวณที่น้องกรีดสักพักหนึ่งมันบวมทันทีเห็นไหมอันนั้นตอบสนองเป็นวินาทีเป็นนาทีนะข้อขอควายไม่มีเซลล์ความจำไม่ได้ฮะภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะเจาะจง adaptive immunity ต้องมี memory cell เห็นไหมฮะ ต้องมี third line เรียก acquire immune memory คุ้มกันร่างกาย third line เรียก acquire immune clone of memory cell นี่แหละที่ทำให้เกิดภูมิคุ้มกัน เวลาเชื้อโรคตัวเดิมเข้ามาอีก clone of memory cell เขาจะแบ่งกองทัพแล้วฆ่าเชื้อโรคได้ทันทีนะงั้นข้อนี้ไม่จริงนะครับ adaptive immunity ต้องมีเซลล์ความจำนะต้องมี memory cell นะมี memory cell มี memory cell และ memory cell นี่แหละที่จะมีอาวุธที่เหมาะกับเชื้อโรคสายพันธุ์นั้นๆทำให้เราเนี่ย จะไม่ป่วยหนักอีกถ้าเราเจอเชื้อโรคสายพันธุ์เดิมนะครับต่อไปข้ององูครับมี macrophage macrophage เนี่ยคือเม็ดเลือดขาวที่ทำการทำลายเชื้อโรคโดยกระบวนการ phagocytosis ซึ่งกระบวนการ phagocytosis นะครับการไล่กินโดยเม็ดเลือดขาว อันนี้เป็น innate immunity คือเกิดมาเราก็มีอยู่แล้วไม่ใช่ adaptive ฟังใหม่นะครับ เม็ดเลือดขาวเนี่ยทำลายเชื้อโรคโดยการโอบล้อมจับกินเขาเรียก phagocytosis การฆ่าเชื้อโรคโดยกระบวนการ phagocytosis อันนี้เนี่ยจัดเป็น innate เห็นไหมจัดเป็น innate นะการที่ macrophage นะไล่กินสิ่งแปลกปลอม อันนี้ไม่ใช่ adaptive แต่เป็น innate immunity นะงั้นเขียนให้ครูบานะครับ การที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยสมมตินี่คือสิ่งแปลกปลอมต่างๆเข้ามา เม็ดเลือดขาวเขาไม่สนใจอะว่าแกสายพันธุ์อะไร ฉันไล่เขมือบแกตาย การที่เม็ดเลือดขาวนะครับที่ชื่อว่า monocyte เนี่ยเขาแปลงร่างกลายเป็นเซลล์ไล่กินเขาเรียกว่าเป็น macrophage กระบวนการกินแบบนี้เรียกว่า phagocytosis นะกระบวนการกินแบบนี้เรียกว่า phagocytosis กระบวนการทำลายเชื้อโรคโดยวิธีการ phagocytosis เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า second line defense เป็น innate นะครับเป็น second line defense เป็น innate defense เป็น internal defense ฉะนั้นนะครับเขียนให้ครูบานะกลไกแบบนี้นะเป็น innate immunity เกิดมาแล้วก็มีอยู่แล้วไม่ใช่ acquire ข้อนี้ผิดนะครับ ใครที่ผิดไม่เป็นไรผิดเป็นครู ผิดบ่อยๆเป็นผอ ผิดซ้ำผิดซากเป็นนายกใช่ไหมนะอันนี้นะครับน้องตอบงองูไม่จริงนะครับไม่ถูกนะ macrophage ทำลายสิ่งแปลกปลอมเนี่ยอันนี้เป็น innate เกิดมาแล้วก็ macrophage อยู่แล้ว เกิดมาก็ macrophage ข้อนี้เราไม่ตอบโอเคไหมข้อที่ตอบนะครับ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะ มีความหลากหลายสูงอันนี้จริงนะครับ คือเชื้อโรคเข้ามาเนี่ยกี่ร้อยสายพันธุ์เนี่ยเราจะมีตัวที่มีอาวุธที่เหมาะกับเชื้อโรคนั้นหมด เพราะว่าเรามีอาวุธแบบนี้นะครับหลากหลายมาก มีเป็นล้านล้านแบบเลยนะครับ เรามีไอ antigen receptor ตัวที่จับกับผิวเชื้อโรคนั้นได้เป็นล้านล้านแบบ แต่ว่าตัวไหนที่จับได้ปั๊บก็จะได้รับการกระตุ้นให้คัดเลือกนะครับให้ copy ตัวเองขึ้นมาโอเคไหมงั้นภูมิคุ้มกันแบบ adaptive เนี่ยมีความหลากหลายสูงนะครูว่าสมมุตินะครับว่าเขาอาจจะมีอาวุธแบบนี้ บางตัวอาจจะมีอาวุธแบบนี้ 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 เชื้อโรคแต่ละตัวก็ต่างกันเห็นไหมเชื้อโรคบางตัวอาจจะมีอาวุธหน้าตาเป็นแบบนี้ ถ้าเชื้อโรคอาวุธหน้าตาแบบนี้นะเม็ดเลือดขาวก็จะหาอันในที่สุดเม็ดเลือดขาวก็จะเจอตัวที่อาวุธเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้พอดี สามารถจับกันได้เฮ้ยเห็นไหมน้องจะเห็นนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเม็ดเลือดขาวเราเนี่ยสามารถหาตัวที่มันมีอาวุธที่สามารถ match กับเชื้อโรคสายพันธุ์นั้นๆได้พอดี เพราะว่า adaptive immunity เป็นภูมิคุ้มกัน <laughs> อันนี้ไม่ต้องว่านะครับ แบบที่มีความหลากหลายสูงมากๆงั้นข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ เอาล่ะ เพื่อเป็นการที่ไม่ให้น้องนอนหลับนอนดึกเกินไปนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราไว้แค่นี้กันนะครับ ขอบคุณเหลือเกินนะครับครูบาก็ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าเนี่ยไม่ได้มีการบังคับกัน ไม่ได้มีการเช็คชื่อ ไม่ได้มีเกรดอะไร แต่อยู่ๆเนี่ยไลฟ์3 ทุ่มนะครับ ก็มีคนมานั่งเฝ้าครูบาขอบคุณมากๆเลยนะครับครูบาอยากบอกทุกคนว่าน้องๆทุกคนนะครับเป็น เป็นคุณค่าของชีวิตครูบาทำให้ครูบารู้สึกว่าแต่ละวันเราหายใจไปเรามีความหมายเราอยู่แล้วเรามีจุดมุ่งหมายเราอยู่แล้วเรารอเราเตรียมสอนแล้วคืนนี้เราไปสอนแล้วจะมีคนมาเรียนกับเราว่าขอบคุณมากๆเลยคือถ้าไม่มีคนมารอเรียนครูบาก็คงเฉาตายเหมือนกันนะครับก็หลับนอนโดยไม่ได้สอนน้องๆดู Netflix เป็นวันๆมันไม่สนุกหรอกแต่ว่าเวลาที่เตรียมสอนแล้วนั่งคิดว่าเอ๊ะคืนนี้น้องเขาจะสนุกกับเรื่องนี้ไหมนะสอนให้เขาจะเก่งขึ้นไหมเพราะมันมีความสุขจังเลยแล้วก็น้องๆเนี่ยเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้ครูบามาไลฟ์ว่าขอบคุณมากๆแล้วหวังว่าความรู้เหล่านี้จะทำให้น้องเก่งขึ้นทุกวันนะครับอย่าลืมแชร์ไว้และไปฟังซ้ำหลายๆรอบนะครับวันนี้ถ้าครูบาพูดเร็วไปไปฟังซ้ำรอบที่2ที่3นะครับลูกและเราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่คือข้อสอบจริงปีล่าสุดนะครับปี66ที่เพิ่งสอบมานะที่เพิ่งสอบมาในปีล่าสุดนะเอาละขอบคุณทุกคนมากนะครับอย่าลืมแชร์ไว้แล้วไปฟังซ้ำแล้วก็ถ้าใครผ่านมาที่ MBK นะครับอย่าลืมแวะมาทักทายครูบานะครับที่ครูบาเล่าให้น้องฟังครูบาไม่ได้ล้อเล่นนะครับว่าครูบาเนี่ยพารากอนนะครับมันมีหลุยส์วิตตองใช่ไหมครับพารากอนมีหลุยส์วิตตอง มีหลุยส์วิตตองมีแอร์เมสมีกุชชี่ MBK ครับครูบาเดินช้อปปิ้ง MBK ครับเดินช้อปปิ้งไปน้องรู้ไหมมันขายอะไรครับมันขายสบู่แบบนี้ครับรูปนี้ครับกูจะโดนแบนไปเนี่ยซึ่งแบบอะไรวะเนี่ยมึงบ้าขายสบู่รูปเจียวปลอมในบริเวณที่มีการเรียนกวดวิชาเหรอแล้วครูบาก็แบบมึงกล้าขายได้ไงวะของเนี้ยอ่ะมึงกล้าขายกูก็กล้าซื้อนะครับก็เลยซื้อมาตั้งนะครับเป็นของประดับห้องเรียนน่ารักมากๆเลยนะครับใครมาเยี่ยมครูบาครูบาจะมีของแจกนะเป็นสบู่น่ารักน่ารักขอบคุณทุกคนมากนะครับเดี๋ยวถ้าใครผ่านไป MBK ชั้น 6 อย่าลืมแวะเข้าไปทักครูบานะครับอย่าลืมเซลฟี่กับห้องเรียนแล้วก็โพสต์ IG วันนี้ใครโพสต์ story อย่าลืมแท็กครูบาด้วยนะครับว่าเราจะได้มี story ร่วมกันเอาล่ะ เดี๋ยวเราพบกันนะครับวันนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ